ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่กลับมาพบกันแล้วกับช่องกร๊อกของเรานะคะ ในวันนี้จะพาทุกคนออกไปล่าตามหาของไปออกทริปกัน ไหนๆก็คุณดำเนี่ยเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน ไม่เจอค่ะ ไหนๆคุณดำเขาจะกลายมาเป็นสายแคมปิ้งจากปกติเป็นสายยืมนะคะ ตอนนี้จะมีเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าจะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงเดี๋ยวไปดูกันจ้าว่าจะไปที่ไหน นี่เขามาแล้วค่ะ แกวันนี้เราจะไปไหนนะ
จัก
แกไปจักทุกคลิปไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยว
แล้วยังไม่แบบแผน
เปิดประตูก่อนนะคะ
นี่ก็พอแล้ว
โอ้ยแกมันเมื่อยหลังปะล่ะ มันเมื่อยหลังไหมอะ เท่าไหร่อะ
160 บาท
เออเอาไปวางขาบัสั้น
รวยจัด
ตอนนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์แคมปิ้ง สิ่งที่สำคัญกับของเราก็คือ the chairs เก้าอี้ค่ะ เลือกเลยค่ะ เลือกเลยดัม เลือกไว้แล้วก็คิดไว้ในใจ พอ
ตอนแรกมันมีสีครีมเว้ย
ขอลองนั่งได้ไหม แกถ่ายให้หน่อย
มันมีสีครีมเว้ยตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยแกแบบนี้มันก็คือดีนะ เนี่ย เพราะมันไม่มีที่วางแขน
ใช่
เดี๋ยวลองวางแขน เออ นี่ มีหมอนอะ
ไม่อยากกูอยากได้นะ
แต่ว่าตะแคงอะตะแกรงอาจจะขาดนะ ถ้าแกนั่งอะ โอเค
เย้
นี่
ได้เนี่ย
1,300มาได้
ไอสัตว์ไม่ได้อ้วน
1,300อะได้กดบัตร
ตัวหนักไม่เฉย
เอาเสื่อโยคะไปด้วยได้ไหม เพราะอยากไปเล่นโยคะตอนไปแคมปิ้ง
บ่าว
แกชุดอันนี้เราจะใส่เพื่ออะไรอะ
กันฝนเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน แกแค่นี้ก็พอละมั้ง1,000 2 คนแค่เนี้ย
อยากได้เนี่ย
1,000นี่คืออะไรอะ
ถามน้อง
1,000นี่คือตัวไหนมันนะคะ
เต็นท์ค่ะตัวนี้เลยค่ะลูกค้าตัวที่โชว์ค่ะ ไม่รวมที่นอน แค่เฉพาะ
ตัวที่นอนนี่ปกติมันราคาเท่าไหร่คะ
ที่นอนตัวนี้ก็
โมเดลมันน่ารักกว่าแก นี่เต็นท์
เนี่ย4,300ถูกสุดแล้วน่ะ
เอาไว้ให้เขาดู
ไม่นั่งกี่รอบ
แกเราเต็นท์เรายืมแล้วกันสรุป เราซื้อ <laughs> นี่เราซื้ออันนี้ไหมอันนี้คืออะไรอะแก แพร นี่เขาว่าอันเนี้ยน่าสนใจ จริงๆ ห้ามนั่งนะคะอย่าดื้อเขาบอก เนี่ยตัวเนี้ยน่าสนใจ อ๋อ เขาเดินมาดูข้างนอกค่ะ มันยืนไม่ได้ไงแก มันต้องคลานอย่างเดียวอ่ะ นี่ 3,500 จบ มันมีเล็กกว่านี้ไหม มันกันน้ำค้างอะไรไม่ได้ไง
กันได้ใครจะกันไม่ได้
แบบใช้เสาหมายความว่าไงอ่ะ อ๋อลืมไปไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เชี่ยตอนกูมาแม่งยังเหลือเยอะอยู่
ไปค่ะขึ้นไปดูข้างบนกัน อยากได้เต็นท์ที่มันทำไมนะแก
แบบกลางได้เลยอ่ะ
กางได้เลยโยนปุ๊บกางปั๊บแล้วยืนได้ด้วยนะคะ
เออ วิสัยทัศน์ไม่เคยไง
วิสัยทัศน์เป็นแบบนี้นะคะ
ไม่เคย
ต้องการแบบว่าโยนปุ๊บโอ๊ยสะดุดค่ะ
รู้ไปแบบ
ใช่
ไม่ใช่เป็นคนชอบ
แต่ใจอ่ะเราจะยืมคนอื่นตลอดเหรอดำ
นั่นเลย ไม่ข้างล่างก็ 3,000 กว่าบาทเองอะไอตัวโดมใหญ่อะ
ร้านนี้กี่บาทอ่ะ
อันนั้นข้างล่างก็3,000